ของการใช้ทางเท้าก็คือสำหรับคนที่เดินเท้าเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นภาพของสะพานลอยสะพานลอยปกติให้คนเดินข้าม แต่สะพานลอยแห่งนี้ค่ะ มีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกลางสะพานลอยแถมยังมีสายไฟระโยงระยาง หลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเลยว่าโอ้โหแล้วแบบนี้เดินเดินไปไฟจะดูดหรือเปล่า ภาพนี้ก็เผยแพร่โดยผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งนะคะ เป็นสะพานลอยที่มีเสาไฟฟ้าคั่นอยู่ตรงกลางบันไดทางขึ้นเลยค่ะ แล้วก็นอกจากจะมีเสาแล้วสายไฟก็มาด้วยนะคะ ห้อยระโยงระยาง สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านธนานันท์ที่ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เจ้าของภาพที่โพสต์เนี่ยเขาก็เขียนข้อความแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยว่า คนสร้างเอาส่วนไหนของร่างกายคิด ไฟจะดูดคนข้ามไหม ไม่นานค่ะลงภาพนี้ไปปุ๊บก็มีผู้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนใหญ่ก็ตำหนิผู้ดำเนินงานก่อสร้าง แล้วก็กังวลถึงความปลอดภัยของคนเดินเท้าขณะใช้งานนะคะ บางรายเนี่ยตั้งข้อสงสัยขึ้นไปถึงงบประมาณในการก่อสร้างเลย เพราะว่ามีรายงานบอกว่าสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยใช้งบก่อสร้างสูงถึง 4 ล้านกว่าบาทค่ะ เรื่องนี้นายมนัสสิงห์สง่าผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีก็ออกมาชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ถึงภาพที่โลกออนไลน์แชร์กันอยู่บอกว่า ก่อนที่จะสร้างสะพานลอยนี้เนี่ยได้มีการประสานงานกับการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปลายปี 2558 โดยบอกให้มารื้อถอนเสาไฟฟ้าค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใด ๆ จนกระทั่งล่าสุด มีกำหนดการมาแล้วว่าจะมีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายนนี้ หลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมถึงสร้างสะพานก่อนที่จะรื้อถอน นายมนัสให้คำตอบบอกว่าสาเหตุที่ต้องสร้างสะพานลอยก่อนที่จะรื้อถอนเสาไฟฟ้าเนี่ยเพราะใกล้จะหมดสัญญาแล้วก็เลยต้องเร่งสร้างไปก่อนค่ะ ส่วนกรณีเรื่องงบประมาณการก่อสร้างที่สูงเกินไปนั้น นายมนัสก็บอกด้วยว่าเพราะว่าสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยเป็นสะพานลอยที่มีความยาว 54 เมตร หรือว่า 10 ช่องจราจร ก็ถือว่าเป็นสะพานลอยที่กว้างมากก็เลยมีค่าใช้จ่ายที่สูงค่ะ